ลาบเมืองล้านนา 2566 ศุกร์ที่ 31 มีนา และเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ กล่าวว่า เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา สวนสัตว์เชียงใหม่ได้รับการตรวจประเมินสวัสดิภาพสัตว์ ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ เพื่อให้ได้มาตรฐานของซีซ่า หมายถึงสมาคมสวนสัตว์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดตั้งขึ้นมาเป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อยกระดับมาตรฐานของสวนสัตว์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้อยู่ในระดับเดียวกัน คณะผู้ตรวจประเมินในครั้งนี้ประกอบด้วย นายสัตวแพทย์วิสิทธิ์ อาศัยธรรมกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านสวัสดิภาพสัตว์ในสวนสัตว์ สถาบันอนุรักษ์และวิจัยสัตว์ป่า องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการเป็นผู้แทนจากซีซ่าในการดำเนินการตรวจประเมิน โดยผลจากการตรวจประเมินสวัสดิภาพสัตว์ประจำปีงบประมาณ 2566 สวนสัตว์เชียงใหม่ผ่านการประเมินสวัสดิภาพสัตว์ในระดับ A ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดที่ทางสมาคมสวนสัตว์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซีซ่า ได้ตั้งมาตรฐานไว้ ซึ่งถือว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ยังคงมาตรฐานที่ดีตามที่ผู้บริหารพนักงาน เจ้าหน้าที่ทุกคนพยายามช่วยกันปรับปรุงพัฒนาสวัสดิภาพสัตว์ พื้นที่ส่วนจัดแสดงและกิจกรรมต่างๆ ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น เพื่อเป็นสวนสัตว์แห่งความสุขของทุกชีวิต เชียงใหม่ซู Zoo of Happiness for All Life ต่อไป ซึ่งที่ผ่านมานับว่าสวนสัตว์เชียงใหม่มีผลงานดีเยี่ยม เป็นรูปธรรมเป็นที่ประจักษ์ ได้รับรางวัลประเภทบุคคลและหน่วยงานมากมาย เป็นขวัญกำลังใจที่ดีต่อไป ธนิสา รายงาน
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่ สโนโดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกู่ดินขาว